เจริญพร วันนี้เรามาคุยกันเรื่องกระป๋องที่ยอดเยี่ยม มีกระป๋องใบหนึ่งนะเขาใช้มานานจนกระทั่งว่ามันเก่ามีรอยขูดข่วนเต็มไปหมดมีบุบบูบี้บ้างแล้วมีรอยรั่วรอยซึมนิดหน่อยด้วย จนเจ้าตัวกระป๋องเองมันก็อายตัวเอง แต่เจ้านายก็ยังใช้มันอยู่นะไปตักน้ำบนเขามาที่บ้านทุกวัน วันหนึ่งกระป๋องมันก็เลยพูดกับเจ้านายด้วยความเกรงใจว่า นายครับ ผมมันเก่ามันโทรมเหลือเกินรอยรั่วก็มีเนี่ยนายจะเปลี่ยนไปใช้กับกระป๋องใบอื่นผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับ เจ้าของเขาเงียบๆไม่ว่าอะไรนะ จนกระทั่งถึงฤดูใบไม้ผลิมาเยือนอากาศอุ่นดอกไม้ก็ขึ้นบานสะพรั่ง เจ้าของก็เลยพูดเบาๆกับกระป๋องว่านี่เจ้ากระป๋องเจ้ามองเห็นสองข้างทางภูเขานี่เป็นไงบ้าง กระป๋องมองมาโอ้โหทำไมดอกไม้มันบานสะพรั่งอย่างเงี้ยสวยเหลือเกินเนี่ย ดอกไม้มาบานภูเขาได้ยังไง เจ้าของก็บอกว่าก็นี่ไงไอ้เจ้ารอยรั่วที่เจ้ารั่วซึมออกไปทุกวันทุกวันนี่แหละ ให้ความชุ่มชื้น ดอกไม้มาเลยบานสะพรั่งนี่ผลงานของเจ้านะ กระป๋องฟังแล้วตกใจมากคิดไม่ถึงว่าตัวเองได้สร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างนี้ขึ้นมา ท่านสาธุชนทั้งหลาย ในชีวิตจริงเนี่ย คนทุกคนก็มีข้อดีอยู่ในตัว ขอให้เราเองฝึกเป็นคนที่มองข้อดีคนอื่นเขาเถอะ อย่าไปมองจับผิดเขานะ แม้คนที่ดูไม่ค่อยดีเนี่ยเขาก็มีจุดเด่นจุดดีเขาเนี่ย ให้เราหาวิธีการเอาจุดเด่นจุดดีเข้ามาใช้ ถ้ามองอย่างนี้แล้วเราก็ใจเราเองจะปลอดโปร่ง ถ้ามองแต่ข้อเสียใจก็จะหดหู่รู้สึกอะไรแย่ไปหมดเลย มีคำกล่าวไปว่าสองคนยนตามช่องนะคนหนึ่งมองไปบนฟ้าก็เห็นดวงดาวอีกคนมองลงไปที่ดินเห็นน้ำคลำเห็นขยะเปรอะไปหมดเนี่ยมันก็ช่องเดียวกันอยู่ที่ว่าจะมองมุมไหน และพวกเราทุกคนก็ให้ตระหนักในคุณค่าตัวเราเองแม้บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเราก็ยังมีข้อบกพร่องเยอะก็ตามค่อยๆแก้ค่อยๆปรับกันไปสุดท้ายคุณค่าเราเองก็จะเพิ่มขึ้นเจริญพร